โครงการก่อสร้างเขื่อนห้วยสมงในพระราชดำริ จะเป็นแหล่งต้นทุนน้ำ และเพิ่มจำนวนพื้นที่ชลประทานขนาดใหญ่ในฤดูฝนจำนวน 111,300 ไร่ และฤดูแล้งจำนวน 45,000 ไร่ ช่วยรักษาระบบนิเวศในแม่น้ำปราจีนบุรีและแม่น้ำบางปะกง บรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำปราจีนบุรีและลุ่มน้ำสาขาในเขตพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี เป็นแหล่งน้ำให้กับสัตว์ป่าและพันธุ์ไม้ต่างๆ เป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคของราษฎรและการประปา เป็นแนวกันชนหรือแนวป้องกันการบุกรุกทำลายป่าไม้ ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ เพิ่มระดับความชุ่มชื้นในพื้นที่ป่าไม้ ทำให้โอกาสการเกิดไฟไหม้ป่าลดลง หรือหากเกิดไฟป่าก็จะมีแหล่งน้ำต้นทุน ที่จะสามารถนำมาดับไฟป่าได้ นอกจากนี้ โครงการห้วยสมงในพระราชดำริ ยังได้เชื่อมโยงกับแม่น้ำสายต่างๆของจังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดนครนายก ต่อเนื่องถึงแม่น้ำบางปะกง ซึ่งจะเกิดประโยชน์ในวงกว้างหลายจังหวัด และน้ำที่เหลือจากการใช้การเกษตรและอุปโภคบริโภค สามารถนำไปใช้ในธุรกิจอุตสาหกรรม ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก และพื้นที่ใกล้เคียง
สำหรับประโยชน์ของโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระดำริก็คงเรียนอย่างนี้นะคะว่า ช่วยในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของอุทกภัย ปัญหาภัยแล้ง ปัญหาน้ำเสีย และปัญหาเรื่องของน้ำเค็ม